สวัสดีครับผมตั้ม Racing Channel ครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่คลองห้าอีกแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูรถ City โอ้โหดูเสียงคลองห้าเป็นไง ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถ City ครับเพราะว่า พอดีผมมางาน งานแข่งรถพวกรถ Honda อะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่องานอะไรเหมือนกันนะพอดีว่างๆแล้วก็เลยขับรถมาแล้วก็มาเจอกลุ่มเนี่ยครับกลุ่ม เจอกลุ่มแบบ รถเขา meeting ข้างๆสนามอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าเนาะ แล้วที่สำคัญนะผมรู้จักเขาด้วยแหละเออที่หยิบกล้องมาถ่ายนะเออเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ แป๊บ ไป
ไปกลับนี่ มีสองร้อยกว่า
มีมีมีพริตตี้ด้วยนะ อ๋อนี่ไง ดูคันนี้ก่อนแล้วครับ คันนี้เด่นจริงๆ City สีขาวเลยหาหาเจ้าของ นี่ก่อน สวัสดีครับ โอ้โห เนี่ยเรามาทำอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย
เออวันนี้ผมมางานพี่เป็นงาน
เหรอ
Mix Honda Drag
เหรอ
ครั้งที่สาม
แล้วก็เลย แล้วตรงนี้คือเราก็มา meeting ด้วยใช่ไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน meeting ครับ แล้วก็จะมีโซน meeting ฝั่งนู้นแล้วก็ meeting ฝั่งนี้
อ๋อ ไหนๆก็มาแล้วก็รีวิวไปเลยได้ไหม
ได้ได้พี่อ่ะเดี๋ยวพาน้องพาน้องคนสวยน้องมินนี่เดี๋ยว
จัดไป อ๋ออันนี้ชื่อชื่ออะไรนะครับ
พารีวิว มินนี่
มินนี่
ใช่
ชื่อคล้องกับผมเลยนะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไร
มินมิน <laughs> ทำไมเข้ากับหน้าตาเลย
ถ้าบอกมิกกี้มันยังดูโอเคนะมินนี่มิกกี้ยังคู่กันปะ
แปลกๆกว่าพี่
แปลกๆใช่ไหม วันนี้กี่คันครับประมาณกี่คันวันนี้
ก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยมาก็เหลือจูเนอร์ห้าห้ามาจากชลบุรี
อ๋อ
วิ่งมานู่นจากชลบุรีแล้วก็ขับมาก็กำลังทยอยมา ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะมารอบดึกหน่อยเพราะว่ารอบดึกมีเปิด
อ๋อ
midnight
ส่วนมากก็จะเป็น City ใช่ไหมที่อยู่ตรงนี้
เออ City กลุ่มนี้มันจะอยู่ในกลุ่ม City Thailand
แล้วถามนิดนึงในกลุ่มเนี่ยแต่งรถแบบสไตล์ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วก็คือสไตล์รถบ้านลงสนามได้ เอาแบบ
อืม
เออเขาเรียกว่าตลาดตลาดบ้านอะรถบ้านก็คือขับสนุกด้วยลงสนามได้ด้วยมันด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ผมคิดว่าในกลุ่มนี้รถเยอะนะไม่ได้ ต้องต้องคัดรถไหมหรือว่าไง
จริงๆอะไม่ต้องคัดรถไป
แค่มีใจก็พอ
แค่มีใจจริงๆแล้วจริงๆเข้ามาแล้วพี่ก็จะเห็นบรรยากาศก็จะสนุก
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แบบนี้ก็คือทุกคนจะรู้จักกันหมดก็คือแบบ
เมื่อกี้คือวนไปดูแล้วแหละเออว่ะมีปิ้งอะไรกินด้วยนะตรงนั้น
ใช่คือ
หมูกระทะ
เออเออเออ
เขาก็จะปิ้งหมูกระทะ
ปิ้งย่าง
เขาท่าเนี่ยเออเออ
กินอย่างเงี้ยคือแต่ละคนคือเขาก็จะมีแบบเอออย่างสุพีเนี้ย
อ่าฮะ
สายแปลงหน้ารถอย่างเงี้ย
อ่าสายแปลงหน้ารถก็มา
อ่าแล้วก็จะเป็นเออเจ้าของ G Step G แปด Dyno อย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ แล้วเนี่ยที่ผมเห็นอยู่ซ้ายมือเนี่ยคันเหลืองหรือไม่ว่าจะเป็นคันแดงคันขาวเนี่ยนี่คือถุงลมไหม
อ่า เออคันเนี้ยสดหมดเลยครับ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าเนาะ
อ่า
นี่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อันนี้อันนี้คือสดใช่ไหม
สดพี่
สดใช่ไหมเออเขาชอบสดสดแบบนี้เนาะ
ใช่ครับพวกนี้จะเป็นสายสายสด
อ๋อ
ทีนี้ก็จะมีอีกขับหนึ่งแต่วันนี้ไม่มาพังเยอะ
นี่สดสดนี้เขาไม่กลัวเหรอ
กลัวอะไรคะ
โอ้โห
ท้องนะ <laughs> ถามน้องมินี่นี่ชอบสดหรือว่าชอบถุงครับ
โอ้ยอ่ะไอ้ยะ อุ้ย
<laughs>
แล้วแต่สถานการณ์ได้ไหม
แล้วแต่สถานการณ์ เป็นสไตล์แบบว่าเป็นสด
ใช่
สดนี่คือ เปลี่ยนสปริงหรือว่ายังไงครับวิธีการที่ว่าทำสดอะไรเงี้ย
อย่าง City เนี่ยมันมันปรับ
อ่า
camber ข้างหน้าได้แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันต้องผ่าคาน
อ่า อ่าเดี๋ยวผมขอดูข้างหลังหน่อยนะ
อ่า
ผ่าขาดคือยังไงครับ
คือปรับปรับ camber คานใหม่เนื่องจากคานของ City มันเป็นคานแข็ง
ครับ
อ่าคานแข็งเวลาเรากดให้ต่ำยังไงล้อมันก็จะตั้งมันก็จะดันมันไม่แบะให้พี่
โอ้อันนี้เป็นรอยหมดเลยนะเนี่ย
ใช่พวกนี้ก็เขาจะสายสด
อ๋อ คือสไตล์นี้พวกซุ้มนี่เป็นอย่างนี้คือเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ใช่พี่
นี่นี่รถผมนี่โหเป็นรอยนี่เครียดชิบหายเลยนะ
พวกนี้เขาจะเริ่มแบบว่าเออเขาจะต้องมีอารยธรรมในการแปะสติกเกอร์ที่มุมอย่างเงี้ยพี่
เออ อ๋อคือมันโดนตรงนี้ก็แปะไปเลยอะไรอย่างนี้
อ่า ถ้าพี่ตั้มเคยเห็นที่แบบว่าเมืองนอกอเมริกาพวกเนี้ยสายสดเนี่ยเขาก็จะแปะพวกเนี้ยเพื่อ
เออเออ ผมผมคิดถูกไหมที่แปะอย่างเงี้ยเพื่อเวลาล้างรถมันจะได้ไม่ลอกออกสี
เพื่อแปะเพื่อแปะรอยใช่
ถูกไหมด้วยไม่ใช่อ๋อประมาณนั้นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเราเราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ สดว่ะทุกคน รถสดสดอ่ะดูดิ มันขับได้ยังไงอ่ะเนาะดูดิโอ้โห ผมเข้าใจนะว่ามันขับได้แน่ๆเลยเนาะใช่ไหมไม่ขับขับไม่ได้เขาคงไม่ขับมาแต่ความลำบากก็น่าจะยากอยู่นะ เจ้าของรถใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรพี่
อ่าบอยพี่
ชื่อพี่บอยเออ อันนี้สดเลยใช่ไหมพี่
อ่าเตี้ยสดครับพี่ใช่ครับ
ทำไมเราถึงชอบแบบนี้แบบชอบ
อ่าผมชอบรถรถที่แบบเป็นพวก stance อะไรเงี้ยแบบเตี้ยๆดูทรงมันสวยดีพี่
ขับยากไหม
อ่าขับขับยากไหมยากยากอยู่ครับพี่แต่ก็ค่อยๆขับเอาไม่ได้ขับเร็ว
อ๋อ ความเร็วก็น่าจะประมาณร้อยหนึ่งได้ไหมพี่
อ่า ร้อยเจ็ดได้อยู่พี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับเคยเคยขับ
ร้อยเจ็ดสิบเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้
ร้อยเจ็ดได้แต่คือต้องถนนเรียบๆนะพี่นิ่งๆหน่อย
อ๋อเรียบๆนิ่งๆหน่อย
ใช่ครับ ครับไม่กล้าขับเร็วกว่านั้นละ
อ๋อ อันนี้ล้อขอบเท่าไหร่ครับ
อ่าสิบหกพี่
สิบห้าสิบหกเหรออ้าวสิบหกเหรอ
ใช่ครับ ขอบสิบหก
อ๋อนี่ขอบสิบหกนะครับแล้วไอของพี่นี่คือข้างหลังนี่ต้องทำอะไรบ้างพี่ที่มันถึงเป็นอย่างเงี้ย
อ่า ข้างหลังลบ camber
ลบ camber
ประมาณแปดพี่
ลบแปดเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วสปริงอะไรยังไงพี่
อ่า strut ช่วงล่างของเป็นเป็นของเทน
อ๋อ
เทนครับผม
อืมโอ้แต่มันทำได้เตี้ยมากเลยนะชอบชอบชอบสไตล์นี้แจ่มเลยแล้วเครื่องทำอะไรไหมพี่คันนี้
อ่าเครื่องเป็นเครื่อง B B สิบหกครับพี่
ดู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 ได้ไหม
ดูได้ครับพี่
อ่านี่เดี๋ยวเราดูครับดูเครื่องไหนๆเราก็มาแล้วก็ถ่ายไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ๋ออันนี้คือเครื่อง
ใช่ครับ
B
B B สิบหก A
บี สิบหก เอ นะครับ
ใช่ครับ
นี่ บี สิบหก เอ เครื่องนี่เป็นเครื่องเดิมหรือเป็นเครื่องซิ่งครับพี่
อ่าเหมือนเครื่องนี้น่าจะวางใหม่เหรอพี่
อ๋อกี่ม้าเนี่ย
โอ้ตอนนี้ม้าไม่รู้แล้วนะครับถ้าเกิดเครื่องเดินประมาณร้อยหกร้อยหกสิบม้าได้มั้งพี่
ม้าไม่รู้ใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะอ๋อ
ใช่ครับเครื่องออโต้นะ
อ๋อ
อ่าถ้าเกิดเป็นเป็นเป็น
อ๋อ
บี สิบหกที่เป็น manual อ่ะจะประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าม้า
อันนี้คือเป็นออโต้เนาะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วสไตล์นี้เครื่องแรงๆก็คงใช้ประสิทธิภาพเครื่องไม่ไม่ได้เต็มที่อะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามัน แบะล้อ
อ่าฮะ แล้วปัญหารั่วซึมนี้มันมีไหมพี่พวกขอบยางอะไรเงี้ย
ขอบยางไม่ไม่นะพี่
ไม่มี
ผมพยายามเติมลมให้มันแข็งๆไว้ก่อนนะพี่
ต้องเติมเท่าไหร่อันนี้ผมขัดถามเป็นความรู้หน่อย
อ่าอย่างอย่างของผมเติมห้าสิบพี่
ห้าสิบเลยนะเพื่อไม่ให้มัน
ใช่ครับห้าสิบ ไม่ให้ยางมัน เพื่อให้ลมมันแข็งๆไว้ก่อนไม่ให้
เวลาเรากระแทกมันจะได้แบบไม่ต้องรั่วออกไม่ซึมอ๋อ
ใช่ครับไม่ซึม แต่ถ้าเกิดยางใหม่ๆก็ไม่ค่อยซึมนะพี่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดยางเก่าต้องเติมมันแข็งแข็งๆไว้ก่อน
อ๋อประมาณนี้แล้วพี่อยู่แถวไหนครับ
อ่ารามอินทราพี่
รามอินทราเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับผมชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบังนุชครับ
บางนุช
ครับผม
นุชใช่ไหมโอเคอันนี้เป็นถุงลม
ครับผม ใช่พี่
แล้ว ขอมันยกขึ้นยกลงยังไงพี่มีมันมีรีโมทมันมีอะไรผมขอขอเล่นหน่อยดิ
มีพี่ ได้พี่
เออแล้วถ้าเกิดผมเล่นไปล้มหมดทำไง
เติมได้พี่ มีปั๊มเติมครับผม
เติมได้เหรออ๋อปั๊มปอทออย่างงี้ใช่ไหมนี่เราได้มาแล้ว กดไงพี่กดเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวผม อันนี้
A คือล้อขวา
ล้อหน้าพี่
อ๋อล้อหน้าซ้ายหรือว่าไง
ใช่พี่ ไอ ซี ซีล้อหลังพี่ขึ้น
C ล้อหลัง
ฝั่งนู้นจะเป็นลงหมดเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับข้างหน้า ไป อันนี้สุดแล้วใช่ไหมครับ
ยังพี่
เอาไปอีกเหรอ ไปต่อ ปืด สุดแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่อันนี้คือระยะสุดของเขานะครับประมาณนี้
มันยังสุดได้อีกพี่แต่แต่แต่ลมหลังต้องเติมลมลมหลังมันหมด
เอาสุดได้อีกเหรอ อ๋อโอเคประมาณนี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะนี่ โอ้ อันนี้ก็พับเอาใช่ไหมครับซูม
เกียร์ออกหมดเลยพี่
เอาเจียร์ออกเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโหโหดมาก
ตอนแรกมามาสดพี่
อืม
เป็นสตัด
อ่ะแล้วอยู่ๆทำไมเรามาถุงลมซะล่ะ ไปไหนมาไหน
สงสารรถพี่มัน
อ๋ออ๋อ
เวลามันกระแทกกับลูกระนาดอย่างเงี้ย แข้งแตกไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วถ้าอย่างนี้สมมุติเวลาเราขับอยู่เงี้ยปุ๊บเราก็สามารถเฮ้ยข้างหน้าแม่งเป็นลูกระนาดเว้ยยกขึ้นแม่งรอเลย
ได้พี่ยกยกตอนขับก็ยกได้
ขับอยู่ได้ด้วยอ๋อ
ได้พี่
อ่ะอารมณ์อารมณ์ก็คือ B ใช่ไหมครับอ่าเราอารมณ์ครับอารมณ์ก่อนนะ
ครับ
ปึ๊บ นี่ไง ป๊าบ บอกเรียบร้อย ข้างหลังต่อ <laughs> โอ้ยสนุกจริง <laughs> ลมไม่หมดนะครับ <laughs> อ๋อตัว
นี่ก็เติมลมอยู่พี่ เราจะมีเสียงปั๊มอยู่ข้างหลัง
อันนี้ผมสามารถเอาขึ้นเลยได้ได้เลยใช่ไหมโอเค
ได้ครับ
กดตัว C นะ
ครับผม
บับ เฮ้ยทำไมข้างหลังมันขึ้นเร็วจังอ่ะ
เพราะว่าระยะระยะสายมันอยู่ใกล้กว่าข้างหน้าพี่
อ๋ออันนั้นการเดินทางมันไกลใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋ออุ้ยข้างหลังอุ้ยสูงสบายเลยอันนี้ เอาลงกันนะครับตอนนี้กดดีปึ๊บ เย้แค่มีเสียงฟีดฟีดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย แพงไหมอ่ะถ้าติดตั้งอะไรพวกนี้
ราคาเดี๋ยวนี้อยู่ถูกแล้วพี่ไม่เกินสามหมื่นพี่
ไม่เกินสามอ่ะเดี๋ยวผมคืนคืนก่อนนะ
ใช่ นี่ครับอันนี้ก็จะเนี่ยครับวัดลม
วะอันนี้คือพวกวัดลม
ใช่พี่
อืม
วาล์วปั๊ม
นะ
อันนี้
สี่วาล์วก็คือไอ้ดำๆนั่นสี่อันปะ
ใช่ครับพี่
อ๋อนี่นะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะใครรู้ก็ตามนั้นนะเพราะว่าผมก็ เหมือนว่าหาความรู้ใหม่แล้วกันเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่สี่วาล์วแล้วถ้าแปดวาล์วล่ะ
แปดวาล์วก็จะมีแปดตัวพี่
ดีกว่ากันไหม
แปดวาล์วก็จะขึ้นเร็วเร็วลงขึ้นเร็วลงเร็วพี่
เห็นเขาบอกว่ามันเป็นอิสระนี่จริงไหม
อิสระใช่พี่จะเป็นอิสระแบบเหมือนแยกแยกวาล์วอะไรพี่
อ๋อ
หน้าขึ้นขวาแยกได้แล้วแต่เราจะปรับเลย
อ๋อ
แปดวาล์วนี่จะขึ้นขึ้นเร็วกว่าปั๊มก็จะมีสองตัวพี่จะขึ้นฟึดฟึด
อ๋อ อืม
อันนี้ก็จะลงแบบเหมือนคล้ายๆกับ slow พี่เอาเน้นแบบสวย
อ๋อ
ใช่พี่
เออว่ะ
แต่ปุ๊บเวลาเวลาเต็มปุ๊บมันก็ตัด
ก็ตัดใช่ไหม
ใช่พี่เหมือนปั๊มลมทั่วไปตามตามปั๊มน้ำมันนะพี่
มันก็ไม่นานเนาะ
ใช่พี่
เออแป๊บเดียวโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถุงลมถุงลม อันนี้สดนี่สด สีคันนี้สีคันนี้สวยเว้ย ดูสีก่อน สีฟ้ามุก สีฟ้ามุกสีฟ้า นะสีฟ้ามุกสีฟ้ามุก เฮ้ยสีสวยอ่ะ สีสวยสีสวยไม่รู้เจ้าของรถอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ อันนี้อันนี้ก็ พี่ครับ ถามรถหน่อยดิ
อ๋อพี่ตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ กันชนนี่ปิดรูใช่ไหม
อ๋อกันชนเป็นกันชนตัวท็อปอยู่แล้ว
แล้วมันมันไม่มีตัดหมอกเหรอ
นะครับแล้ว มีครับแต่ผมนำมา custom เอามาอุดรูเจาะนะครับไอ้อุดรูปิดใหม่
แล้วปิดใช่ป่ะ อ๋อ อ๋ออุดรู
ปิดแล้วก็ทำสี
อ๋อ
ใช่
คือจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับมันจะเป็นทรงอย่างนี้เป็นทรงมาอย่างนี้
โอ้ใหญ่ๆเลยใช่ไหมเอาแล้วนี่เอาอะไรปิดมานะครับ
ใช่ครับ เออใช้พลาสติกเชื่อมครับ
อ๋อเชื่อมมาเลยใช่ไหม
ใช่เชื่อมทำพื้นแล้วก็ทำสีอีกทีหนึ่ง
โอ้สวยมากเลยอะมันดูดูเปลี่ยนไปเลยอะ <laughs> สวย
<laughs> ใช่ครับ
ไฟนี้ก็โมใหม่ใช่ไหมครับ
เออไฟเนี่ยเป็นโคมเดิมครับแต่ผมเอาโปรเจคเตอร์ของเอ่อ Hella สามจุดสองบูเลนเป็นของยุโรปเอามาใส่
อือฮึ อ๋อ
แล้วก็ แอล อี ดี เนี่ยเป็นสอง step ครับผม
สอง step
อ่าฮะเลี้ยวในตัวแล้วก็ custom ถอดโคมไฟออกมาแล้วก็พ่นเป็นส้มแก้วอารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกว่าส้มอเมริกา
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่อ๋อ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออว่ะ เฮ้ยสวยคันนี้สวยสีอันนี้สีเทาแลมโบไหมหรือว่าเทา
เออถ้าเขาให้เรียกกันจริงๆเนี่ยผมมาอยากได้เป็นสีเทามาด้าสาม
อ่ะ
อ่าทำคุยกับช่างว่าอยากได้เป็นเทามาด้าสาม
แล้วมันใช่ไหม
ก็ผมว่าจะเหมือนเป็นแลมโบมากกว่า
เนาะถ้ามาด้าสามมันจะออกเป็นมืดกว่านี้ไหมหรือว่า
ใช่ เออ มันจะออกอ่อนๆกว่านี้นิดนึง
อ๋ออ๋ออ่อนกว่านี้อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ ใช่
รีวิวไปเลย
แต่สีกลางคืนดูสวยครับกลางวันดูไม่สวย
นะ
เพี้ยนครับสีเพี้ยนทั้งคันเลย
<laughs>
ทำมาไม่จบ
เบาะนี่เบาะพวก อาร์ เอ็กซ์ แปด ป่ะ
ใช่ครับเบาะเป็นเบาะ Alcantara ครับผม
นี่
แปดนะ
เบาะ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะทุกคน
ใช่แล้วก็เราก็เก็บหลังคาเป็น Alcantara ครับหุ้ม Alcantara เอง
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ครับเราเก็บ Alcantara เองหมดเลยครับ
ขอขอขอชมหน่อย โอ้
ใช่ครับเป็นผ้า Alcantara
เก็บนี่คือแล้ว เราทับของเดิมเหรอ
ใช่ครับทับของเดิมเลย
อ๋อทับของเดิม
ใช่ครับ
อันนี้ทำเองด้วย
ใช่ครับทำเอง
แล้วรับรับรับทำไหม
รับทำครับ
กี่บาทเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นช่างรับหุ้มคาร์บอนครับผม
กี่บาท อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้เป็นคาร์บอนแบบด้าน
เอ้ย
ลายหนึ่งเพราะว่ารถมาด้าเนี่ยเป็นรถญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันก็เหมาะกับเอ่อคาร์บอนของลายหนึ่งอ่าใช่ประมาณนี้เนี่ย
เหรอ อ่า อ่าอ่าอ่า คาร์บอนด้านเดี๋ยวผมถามเป็นความรู้นิดนึงมันคือแลกเกอร์ด้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับกึ่งด้าน
มันจะเป็นขั้น
เป็นทูเค กึ่งด้านจะเงาก็ไม่เงา
ขั้นตอนมันเหมือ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 นปกติกับเงาแต่มันเป็นแค่แลกเกอร์ข้างหน้าเป็นด้านถูกไหม
ถูกต้องครับ
เออผมกระจ่างแล้ว
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าโปรเจกต์ผมเนี่ยผมกะว่าจะให้เก็บเป็น
ข้องใจมาตั้งนาน
Alcantara เหมือนอย่างนี้ฮะอ่าฮะเหมือนกับกับหลังคาเลย
เออมันดู
อ่าฮะประตูเนี่ย
มันอ๋อประตูก็จะเก็บเหมือนกัน
เป็น Alcantara ใช่ครับ
อื แล้วถ้าเกิดสมมุติมีคนสนใจเนี่ยเนี่ยแบบนี้อยากได้แบบนี้เท่าไหร่แพงปะ
ก็เฉพาะหุ้มหลังคาเนี่ยผมรับทำเฉพาะหลังคาตัวเนี้ย
อ่าฮะ
ทั้งหมดเนี่ย
เนี่ย
ผมเก็บทั้งหมดประมาณ
โอ้
ห้าพันห้าร้อย บาทครับ แต่ถ้ามาจากช่างเอ่อมาจากช่องตั้มผมเอา
ห้าพันห้า
ห้าพัน ละกัน
ห้าพัน
นะครับเอา ห้าพัน เก็บให้หมดเลยครับ
อ๋อ ดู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 
ข้างบนเสาแล้วก็เสาหลัง
เอาเดี๋ยวให้ดูแบบอันนี้บอกผมนั่งได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับนั่งได้เลยครับ
อ่ะ อ่ะทุกคนดู เนียนนะ โอ้
ใช่ครับอันนี้คันทาร่าที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็น
สวยเลยสวยสวย อันนี้มันเป็นเกรดอะไรยังไงไหม
ใช่ครับเป็นอีกเกรดหนึ่งเกรดที่แบบเออขนเนี่ยรูปแล้วแบบมันดูมี
สองสองคมสองหน้า
อ่าใช่ครับเป็นสองแถบ
รูดรูดมารูดกลับถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับแต่ถ้าอีกเกรดหนึ่งเกรดราคาถูกๆเนี่ยมันก็จะรูปแล้วมันก็จะเฟื่อนๆไปเลย
อ่า อ๋ออุ้ย
ใช่ อันนี้จะดูมีขนหน่อย
เออสวย
ใช่ครับ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นเบาะ ไอ แปด
ใช่ครับเป็นไอ
อันนี้หลายๆคนอ่ะมองข้ามผมชอบมากเลยนะแล้วมัน
ใช่ครับ
มันเป็นเบาะซิ่งแท้ที่ใช้งานได้ดี
ถูกต้องครับเดินทางไกลสบายใช่ครับอันนี้ตัวผมมาจากประจวบครับผม
และใช้งานได้จริงด้วยนะพี่นะอืม วันนี้เหรอ
ถูกต้องครับมาเพื่องานเอ่อของเจนุชเลย
เหรอโอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ผมมาลงวิ่ง bracket สิบเก้าวิเมื่อเช้า
เป็นไงบ้าง
ก็ตกรอบแรกเลยครับ <laughs> ผ่อนคันเร่งพอผ่อนปุ๊บเกิน
ช่างมันเน้นร่วม เน้น เน้นร่วมเน้นร่วมไป <laughs> เออว่ะ
<laughs> ตอนซ้อมเวลาดีมาก รันแรกครับเป็นครั้งแรกที่หัดหัดวิ่ง
สุดยอดสุดยอด
ใช่ครับส่วนเป็นตุดเป็ดหลังอันนี้ผมทำเองนะครับผม
ทำเองหมายถึงขึ้นโมเองเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเออไม่ใช่เป็นตุดเป็ดของมันมาแต่ผมหุ้ม
อ่าอ่าอ๋อไปหุ้มไปหุ้ม
ใช่เป็นลายหนึ่งนะครับผมหุ้มเป็นลายหนึ่งแล้วก็เก็บด้วย ทู เค นกแก้วอีกทีหนึ่ง
อ่า
เค นกแก้วเนี่ยจะอยู่ได้นาน
จริงๆแล้วพูดก่อนว่า ทู เค นกแก้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักในเรื่องของสีจริงอ่ะมันสามารถเอามาพ่นคาร์บอนได้ ทู เค นกแก้วอ่ะบางทีที่เราไปทำสีที่อู่ สมมุติว่าเราไปทำสีที่อู่แต่ว่าประตูเราอ่ะ เป็นพวกประตูหุ้มไปแล้วเราสามารถจะบอกอู่ว่าให้พ่นทับไปเลยอย่างนี้ก็ได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ให้มันเป็นทีเดียวเพราะว่าบางคนยังไม่รู้ผมก็ทำอย่างนั้นนะทุกคนตอนที่ผมขับกระบะคือเราเอารถเข้าไปทำสีปุ๊บ ให้เขาพ่นเลกเกอร์นกแก้วใหม่ทั้งคันรวมถึงทั้งประตูที่เราทำไปด้วยมันก็จะมีความฉ่ำขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ
มันจะเป็นฉ่ำแบบดำๆคมๆถูกไหมพี่
ใช่ใช่
อ่านี่มันก็จะประมาณนี้เลยนี่
ใช่ครับ
ประมาณนี้
เนี่ยเหมือนอย่างกับคันฟ้าคันฟ้ากับนกแก้วก็จะฉ่ำ
อ่ะ ไปดูแล้วสวยจริง
<laughs> ใช่ครับ ประมาณนี้เลยอยู่ได้นานครับ
<laughs> อันนี้ตัวรถเป็นนกแก้วไหมครับ
เออสีสีตรงนี้เนี่ยคือเป็นระบบของ
หรือเป็นทู เค
ทู เค
แบบธรรมดาใช่ไหม
นะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่ารถผมก็เพิ่งเสร็จมาปีนี้เจ็บเยอะ
อ๋อ แล้วเครื่องแล้วเครื่องเครื่องอ่ะเครื่องเดิม
เออเครื่องเนี่ยผมทำเป็น Step เอ็น เอ ครับ อ่าฮะ N
ไล่ข้างเหรอ
ใช่ครับไล่ข้างก็จะมี head มีปลายเอ่อห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นห้องเครื่องเดิมๆเลย
มีอะไรให้ดูไหมในเครื่อง เหรอ
นะครับ แล้วก็มี head มีปลาย มีกล่องพ่วง มีหัวฉีด มีปั๊มติ๊กประมาณนี้ออยเกียร์
อืม อืม อืม
นะครับผมสเต็ปออโต้ เอ็น เอ
อืม
ก็วิ่งเต็มวันนี้ลองหัดวิ่งวันนี้ได้ประมาณ สิบเจ็ดสอง
สิบเจ็ดสอง
ใช่ครับ อัดเต็มเลย
เต็ม
สิบเจ็ดสอง มาด้าทำแรงยากนอกจากจะเอาไปเซ็ตโบ
เงิน ใช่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 
ใช่ ทำยากมาก ๆ ครับ
ไม่งั้นก็กระโดดข้ามไปดีเซลเลย
ใช่ครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ครับขอบคุณพี่ตั้มมาก ๆนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า มันแสงมันก็เริ่มมืดแต่จริงๆแล้วผมก็มีไฟอะไรช่วยนั่นแหละ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ